สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟรีนสโรชานะคะ รับบทเป็นคุณสามค่ะ จาก GAP The Series ทฤษฎีสีชมพูค่ะ
สวัสดีค่ะเบคกี้อัมชองนะคะ รับบทเป็นม่อนจาก GAP The Series ทฤษฎีสีชมพูค่ะ
ใช่ค่ะเรื่องย่อๆของเรานะคะ
ค่ะ
ก็จริงๆ GAP The Series ก็ทำมาจากนวนิยาย
ใช่ค่ะ
แกปชื่อดังของพี่เจ้าปาน้อยค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเรื่องย่อนี่ก็จะเป็นประมาณว่ามันจะเป็นเรื่องราวความรักของคนสองคนค่ะ ก็เรื่องราวเนี่ยจะเกิดขึ้นในทั้งในออฟฟิศใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวคุณสามเองเนี่ยเขาจะเป็นหม่อมหลวงที่มีคุณย่าที่เป็นหม่อมย่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็น CEO
ใช่เป็น CEO ก็คือเป็นเจ้าของบริษัท ส่วนน้องม่อน
ม่อนก็จะเป็นเด็กฝึกงานค่ะในบริษัทของคุณสาม
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็คือตัวคุณสามเองเขาก็จะเป็นคนที่ part ที่จะอยู่ในบริษัทเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ดุนิดนึงแต่ว่าหน้าเขาก็จะนิ่งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยแบบหือไม่ค่อยหือไม่อือกับใครเท่าไหร่ก็จะทำแต่งานอย่างเดียวตั้งใจทำงาน
อือหือ
แต่ว่าพอเวลาอยู่กับหม่อมย่าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะโดนกดดันจากปมครอบครัวอะไรต่างๆของเขาใช่ค่ะ
อือหือ
ก็เลยทำให้มาเจอม่อนในที่ทำงาน
ใช่
ส่วนคุณหม่อมสามเนี่ยเขาจะมีความเป็นสีดำสีเทาเลยอะค่ะ ส่วนม่อนนี่เขาจะสดใสมากๆพอ
มันก็เลยจะแตกต่างกัน ใช
ใช่ค่ะ
่
แล้วพอมาเจอกันก็จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักครั้งนี้ก็ต้องรอชมค่ะ
ใช่ เพราะว่าม่อนจะเป็นคนที่สดใสร่าเริง happy อยู่กับใครก็คือมีความสุขทุกคนอยากอยู่ด้วย มันก็เลยแบบพอเราเข้าไปในชีวิตของคุณสามอ่ะ
อืม
คือจริงๆอ่ะวันแรกๆเขาคงเห็นแล้วแหละ เด็กคนนี้มัน something มันมี something เพราะว่ากล้าแสดงออก
ใช่
คือมันจะแตกต่างจากนิยายนิดนึงตรงที่ในเวอร์ชันซีรีส์อ่ะม่อนจะกล้าแสดงออก อืม
อ๋อนี่มันคือไม่ได้เหมือนนิยายโดยตรงเลยเนาะ
จริงๆก็จริงๆจริงๆก็แทบจะเหมือนนิยายทุกอย่างเลยค่ะแต่แค่
เหมือน ใช่ค่ะแค่มีการปรับ
ปรับให้มันละเอียดขึ้นแล้วก็ปรับให้เขาเรียกว่าอะไรทันสมัยมากขึ้นค่ะ
อือหือ
คอนฟ lict สำคัญเรื่องนี้คือ
ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบมีมันครบรสมากๆเลยค่ะทั้งเรื่องความรักเรื่องงานเราก็ใส่ part การทำงานเข้าไปเยอะขึ้นเพราะว่าหนูจะต้องบริหารบริษัทเองแล้วก็จะมีน้องม่อนที่จะมาช่วย่ทำให้บริษัทถึง
ใช
goal อะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็
ใช่มันจะมีโปรเจกต์ที่จะทำให้ถึง goal
ใช่
แล้ว
แล้วก็
ไอ้งานเอออ่ะต่อดิ
จะมีเรื่องของปมครอบครัวค่ะเกิด
อือหือ
อืม
ขึ้นก็คือจะเห็นความแตกต่างระหว่างสองครอบครัวที่พื้นฐานครอบครัวเขาจะค่อนข้าง contrast กันนิดนึงใช่ค่ะ
อือหือ
กลับมาที่เรื่องของใกล้ตัวอะไรอย่างงี้ที่เป็นตัวเองอ่ะไม่ได้ทำงานออฟฟิศแต่ว่าต้องไปอยู่ในแบบ
อ่ะฮะ
การแบบเล่นเป็นแบบคนในออฟฟิศเนี่ยมันแบบต้องไปเรียนแบบศึกษาอะไรยัง
อ่า
โห
ไง
หนูถ้าอย่างหนูคือหนูก็ทำการบ้านเยอะมากค่ะเพราะว่าไม่รู้เลยว่าแบบการเป็น CEO ในบริษัทใหญ่ๆคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นวัยสตาร์ทอัพอะค่ะก็คือมันไม่ได้พร้อมขนาดนั้นในการที่จะบริหารให้มันเติบโตอะไรเงี้ยฟินก็
อื ม
ดูซีรีส์เนาะดูซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เกี่ยวกับการทำงานแล้วก็จริงๆดูแบบพวกรายการธุรกิจวาไรตี้อะไรแบบ
อืม
Shark Tank Thailand หรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันเข้าไปในหัวว่าแบบมัน
อืม
มี process ของการทำงานแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับการกดดัน ภายในบริษัท
อ่า
ว่ามันจะเติบโตยังไงอะไรยังไงประมาณนั้นค่ะ
ก็ถือเป็นการทำการบ้านของตัวละคร
ใช
ใช่
ส่วนหนึ่
่ค่ะ
ค่ะ
งที่
ใช่
ใช่
ต้องทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
หนัก
มันค่อนข้างจะแตกต่างเลยเพราะว่าเรายังไม่เคยทำงานที่ออฟฟิศเรายังไม่เคย
อืม
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า งานตรงนั้นอะมันเป็นยังไงใช่มันก็เลยต้องอาจจะดูซีรีส์หรือว่าคุยกับใครที่รู้เรื่องพวกนี้ค่ะ
อืมค่ะ
พอในเรื่องของ part ที่เป็นออฟฟิศอะก็คือหาการบ้านกับส่วนอื่นแต่ใน part ของที่เป็นอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเราแบบ อาจจะอายุด้วยเนาะ
อ่
อืม
เรายังไม่รู้สึกว่าเออมันจะต้องยังไงเลย
า
อ่า
จริงๆเราแทบจะทำความเข้าใจกับตัวละครมากกว่าค่ะว่าพื้นฐาน
ใช่ค่ะ
background ของเขาเป็นยังไงแล้วมันจะ come out ออกมาแบบไหนเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องอารมณ์หรือว่า scene ต่างๆเนี่ยเราก็จะไปเอากับผู้กำกับที่หน้าเซตค่ะอย่างที่เราทำการบ้านได้มากที่สุดก็คือการ
อืม
ดูบทแล้วก็ทวนว่า
ใช่
ตัวละครเข้าไปทำอะไรในซีนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ค่ะ
อืมอย่างซีนถ้าร้องไห้มันอาจจะไม่สามารถเตรียมมาจากบ้านได้คือแบบมันต้องอยู่ตรงนั้นเข้าใจสถานการณ์เข้าใจตัวละครแล้วก็อืม
อืม ใช่ค่ะก็ส่วนใหญ่จะไปเล่นกันหน้าเซตเลยว่า
ใช่ค่ะ
ผู้กำกับอยากได้อะไร
อย่างการทำความเข้าใจตัวละครอะ มีความขัดแย้งในความคิดหรือเหตุผลของตัวละครมากน้อยไหม
มีก็มี
ของฟรีนจะมาก
อ่าฮะ
มากๆแบบคือหนูส่วนตัวคือไม่ใช่คนแบบคุณสามเลยแบบ
อืม
อืม
แต่ว่าเราก็จะพยายามเอาตัวเองเข้าไปเป็นเขาให้มันเป็นอยู่ตรงกลางให้ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่แรกๆที่เล่นก็คือ <laughs> ไม่เข้าใจเลยใช่ค่ะแบบ
อืม
ทำไมถึงทำแบบนั้นเราเกิดคำถามกับเขาตลอดว่าแบบพูดแบบนั้นทำไมนะทำไมถึงมีพฤติกรรมอะไรแบบนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอเล่นไปเรื่อยๆเราก็เริ่มเข้าใจเขามากขึ้นว่า
อืม
มันมีเหตุและผลในตัวเยอะ มากๆค่ะว่า อ๋อที่บ้านเป็นแบบนี้ก็เลยส่งผลให้มาเป็นแบบนี้ที่โรงงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแรกๆก็จะตั้งคำถามกับเขาเยอะ
อ่า ใช่พออยู่ในตัวละครมันก็จะเข้าใจไปเอง
ใช่แบบบางคำพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ พูดทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบประมาณนั้นในตัวฟรีนแต่ว่า
เออ อ่าอ่า
อืม
พอเป็นคุณสามก็โอเคก็เป็นความคุณสาม
คือถึงตรงนั้นคุณสามต้องพูดอย่างนี้
เป็น ใช่ค่ะแต่เราก็จะขัด
ใช่เพราะตัวเขา
ใช่เพราะมันเป็นตัวละครคุณสามแต่ถ้าสมมติว่าเอาตัวฟรีนไปเล่นปุ๊บก็จะแบบ ไม่พูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นของน้อง
อืม
นี่คือแบบอ่านบททั้งหมดก่อนที่จะแบบ
ม่อนนะ
เข้าซีนอะไรทั้งหมดเลยป่ะคือพี่จะถามประมาณว่าคือตัวฟรีนอะต้องเข้าใจในตัวของคุณสามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ต้องแสดงบทบาทนั้นคือก็จะรู้อยู่ว่าตัวสามมีปมอะไรแต่กับของเบค
ค่ะ ใช่
อืม
เวลาที่ไป แสดงที่ว่าในอันแรกๆอาจจะแบบดูเหมือนไม่เข้าใจคุณสามแต่ว่าเราถ้าเรารู้บททั้งหมดอ่ะ มันจะมีความคิดที่ว่าฉันเข้าใจเขาหรือเปล่ามันจะออกมาเลยหรือเปล่า
มันจะเริ่มค่อยๆเข้าใจมากกว่าค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าจริงๆฟินอ่านบทกันอะ12ตอนอะ มันก็จะค่อยๆค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าโอเคตอนแรกเขาก็จะไม่เข้าใจว่าแบบ
อืม ใช่
เอ๊ะคุณสามทำไมเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะในตัวม่อนเองแต่ว่าพอยิ่ง
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆก็จะ
มันจะเข้าใจเองใช่
ใช่คนดูก็จะค่อยๆเข้าใจเหมือนกันว่าแบบ
ใช่
เหมือนกับม่อนก็คือทำความเข้าใจ ตัวของคุณสามไปพร้อมๆกั่บที่เบคทำความเข้าใจตัวละครของคุณสามด้วยหรือเปล่า
ใช คือมันต้องใช่ใช่เพราะว่าตอนแรกเบคก็ คุณสามีเจอพูดอย่างนี้เลยเหรอมันไม่แรงไปหน่อยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอเราอยู่กับตัวคุณสามไปเรื่อยๆอะม่อนกับคุณสามอะมันแบบอืม ก็เข้าใจได้ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นเขาเติบโตมาอย่างนี้
อืม
คุณย่าคือกดดันไม่ไหวคือ ถ้าเราเป็นแบบนั้นเจอแบบนั้นอะก็คงเป็นอย่างนั้นคง
ก็คงเป็น
เออถ้าในชีวิตจริงของเราอะเจอชีวิตอย่างคุณสามเนี่ย
โตมาแบบนี้
ทั้งเบคและฟรีนอะจะมีวิธีจัดการไงหรือว่าแบบรู้สึกว่ารับมือมันไหวไหม
มันคงกดดันมากๆอะ
อืมถ้าเป็นฟินฟินก็คงทำความเข้าใจ
อืม
มากกว่าเพราะว่า ฟินแค่คิดว่าเราก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงใครได้ให้เป็นตามในสิ่งที่เราอยากจะให้เขาเป็นอะไรเงี้ยเราแค่รู้สึกว่า
อืม
เราต้องทำความเข้าใจ กับตัวบุคคลคนนั้นเลยอะว่าแบบ ที่เขาเป็นแบบนั้นอะเหตุผลคืออะไรหรือบางทีมันอาจจะไม่มีเหตุผลที่สามารถจะเป็นคำตอบให้กับเราแต่ว่าเราทำความเข้าใจกับคนคนนั้นว่า
อืม
โอเคเขาก็เป็นของเขาแบบนั้นก็ น่าจะ เป็นการปรับจูนกัน
เหมือนเราเข้าใจมนุษย์
ใช่ค่ะประมาณนั้นว่าแบบ
เนาะ ว่ามนุษย์ก็มีทุกสิ่ง
ทุกสิ่งใช่
อืม
ในตัวของเขาเองอะไรเงี้ยเราคงไม่สามารถจะมาเปลี่ยนให้แบบ
อืม
เป็นอย่างนี้สิเป็นอย่างนั้นสิอะไรเงี้ยแต่ว่าพื้นฐานคนเรามันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
นี่รู้สึกว่าถ้าเนี่ยเจอแบบหมอมยาใช่ไหมในชีวิตจริงอ่ะ ก็คงพูดนะพูดความในใจตัวเองอะออกไป
อืม
เพราะว่า ก็คงมีความอยู่ความเป็นม่อนแหละ ไม่ไม่เห็นด้วยอะไรก็จะเถียงก็จะพูด
อืมนึกออก
อืมมันจะแบบ
ซึ่งเหมือนม่อนจะขายเบคปะที่พูด
มีเพราะว่าม่อนอ่ะจะเป็นคนที่
อืม
อ่ะพูดอะไรอ่ะไม่ make sense ถาม
อืม
เลย
แต่ฟรีนค่อนข้างจะประนีประนอมกว่าเนาะ
ใช่ใช่ฟินคิดว่าประมาณนั้นมากกว่าแบบ
อืม
แค่เป็นคน ตอนคือตอนแรกจะต้องทำความเข้าใจก่อนแต่ว่าถ้าสมมติมันไม่เข้าใจแล้วก็จะพูดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
อย่างตัวคุณสามเนี่ยค่อนข้างดุตัวฟรีนมีกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ค่อยดุอ่ะ
หรือว่าต้องถามเบค
พี่ดุปะไม่ดุหรอกเป็น feel
ไม่ เชิงดุแต่
เป็น feel
มี feel แบบ ถ้าเล่นเกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบ
อืมอืมอืม
เบรกเงี้ย
อื
ใช่แบบ
เบรก
ม
อะไรที่เป็นงานเป็นการหรือว่าแบบอะไรที่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมก็
จะพูด
จะมีความที่โตแล้วไงมันก็อาจจะ
ใช่
อย่างเงี้ย
จะพูดมากกว่าแต่จะไม่ถ้าดุก็ไม่ดุ
ไม่อืมอืมอืม
จะ
อย่างม่อนเป็นคนค่อนข้างข้างรักเนาะ ตัวเบคอะ
<laughs>
กี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อก็ร้อยอยู่100%อยู่
ข้างลาข้าง
อืม
ข้างรักข้างรัก
ลา
เขาคุณม่อนมีไอดอลใช่ป่ะแล้วเบคมีแบบไอดอลอะไรของตัวเองที่แบบ
อ๋อมี
บอกได้ไหม
อ๋อได้ <laughs> ก็ตอนนี้เบกชอบอืม มีอยู่สองวงที่ชอบไอดอลเกาหลีได้ไหม
ได้
ก็มีของ ENHYPEN ที่เป็นซังฮุนแล้วก็มี TXT ที่เป็นบอมกิว
อืมดูเก่งเกิน
อืม
ร้อย
ไอดอลมีไหม
100% ข้างข้างรักเหรอคะจริงๆฟินชอบ ชอบฮันโซฮีอ่ะตอนนี้ใช่เป็นศิลปินเกาหลีเหมือนกันใช่ค่ะแล้วถ้ารู้สึกว่าเราเสพงานของเขาผ่านการแสดงแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบเอาอยู่ทุก
อืมอืมอืม อืม
character ก็เลยชอบเฉยๆค่ะใช่ประมาณนั้น
เขาสวย
เขาสวยด้วยแล้วเขาก็แบบเขามีความสามารถในการแบบแสดงมากๆอ่ะแบบเขาเอาอยู่ทุก
สวยทุกลุค
look เลยอ่ะ
ได้ก่อนหน้านี้เล่นอะไรกันมาก่อนไหม
เล่นแอบหลงรัก The Series
แอบหลงรักค่ะ
อ๋ออันนี้แบบนำครั้งแรกอะค่ะ
ค่ะใช่ ใช่ครั้งแรกค่ะ
กดดันไหม
มาก
มากค่ะ
มีวิธีจัดการกับความกดดันของตัวเองกันยังไงช่วยเหลือกันอะไรยังไง
คุยกันว่าแบบทำให้เต็มที่เนาะว่าแบบอย่าไปกดดันตัวเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็
อืม
เราทำเต็มที่แล้วอ่ะ
เอ๊ะเคยเจอกันมาก่อนไหม
เจอกันแอบตอนแอบหลงรักเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็เลยมาเล่นคู่กันอืม แล้วมีความช่วยเหลือกันยังไงในกองอะไรอย่างเงี้ย
อู้ช่วยกันเยอะ
เยอะทุกตอนเลยใช่ไหม
เยอะมาก เพราะว่าเราแทบจะอยู่ด้วยกันแบบ
ถูกเออเพราะมันจะเข้าซีนแบบตึดตึดตึดอย่างเงี้ยอาจจะพักไปเปลี่ยนชุด
ตลอดเวลาเพราะว่าทุกซีน แค่นั้น <laughs> ก็ช่วยกันจำ
แล้วก็เข้าไป
blocking ช่วยกันแบบ ว่าเหมือนมันต้องเดินไปด้วยกันทั้งคู่อะค่ะ
ไม่งั้นวันนั้นจะไม่ผ่านไป
อืม
ทะเลาะกันไหม
ไม่ถึงขั้นทะเลาะ
ไม่ทะเลาะ
ไม่ทะเลาะขนาดนั้น
นิดๆหน่อย
อาจจะ
ใช่ค่ะ
งอนงอนอะไรเล็ก
อืมใช่ใช่ไม่เคยทะเลาะ
ๆแล้วงอกันยังไงอะเวลางอนเล็กๆหรือว่ารู้อยู่แล้วแบบก็ไม่ต้องทำอะไรมาก
ก็คุยกันเลยฟินจะเป็นคุยเลยให้เข้าใจกัน
ๆเออ
คือฟรีนสายเคลียร์
ใช่ฟินจะเคลียร์เลยว่าแบบ คือมันจะมีบางช่วงอารมณ์ที่แบบว่า จะไม่อยากคุย
อืม
บ้างแต่ว่าเพราะว่าสิ่งที่เราทำด้วยกันมันกระทบถึงความรู้สึกบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็จะเว้นไว้ก่อนแล้วก็ทำงานก็คือ part ของการทำงานจริงๆทำงานได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นฟินเบกแล้วอะพอมันต้องคุยเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปต่ออะฟินก็จะคุย
อืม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  อ่า
เพราะว่า ถ้าไม่คุยก็ไม่เข้าใจกันสักทีอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น
มันก็จะมีความแบบ tension
ใช่มันจะทำงานไม่ได้100%แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
นิดๆในการแบบ
นึกออกใช่ไหมใช่แบบ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยฟินจะเป็นเคลียร์กันเลยให้มันจบๆแล้วก็จะสนิทใจมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่จะแบบงอนกันเรื่องอะไร นิดหน่อย
น้องไม่พาไปน้องไม่ยอมไปนวดด้วยกันแค่นั้นหนูก็งอนแหละ
วันนั้นแอบงอนปะตอนที่หนูบอกหนูต้องอ่านหนังสือ
ใช่ มันเหงาอ่ะ
<laughs> วันนั้นน่ะวันนั้นจะอยากเล่าเลย <laughs> วันนั้นพี่ปินชวนไปดูพวก art ใช่ไหม แต่เบกอะคือเบกช่วงนี้จะสอบแล้วเบกต้องอ่านหนังสือ
มันไม่ มันไม่ใช่งอนหรอกมันเป็น feel นอยอ่ะแบบ
แต่ที่แบบ
อุตส่าห์ชวนหลายรอบแล้วอย่างเงี้ย
ก็ได้ ก็ได้ไปเองก็ได้
เออแล้วหนูก็ ไปเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
แต่มันต้องแต่พี่ฟินก็เข้าใจแหละว่ามันต้องอ่านหนังสืออื่ม
ใช
ให้เลเวลความสนิทของตัวเอง1 ถึง 10ให้เท่าไหร่สองคน
ให้10
10เหมือนกัน
อืม รู้สึกถึงเหมือนชอบคนอีกคนชอบอะไรก็รู้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
น้องชอบกินอะไร
ชอบตอนนี้เหรอตอนนี้น่าจะชอบกินแตงโมปั่นละ ตอนแรกจะชอบกินชาเย็นเนี่ยชอบกินอะไรที่มันไม่เผ็ดแล้วก็ แซลมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอะไรที่จืดๆกินกินง่ายๆไข่เจียว
อืม พี่ฟินก็ชอบอะไรที่แซ่บๆหน่อยยำ
สุดๆ contrast สุดๆแต่ก็
กินกันได้
แต่ก็ไปด้วยกัน
กินด้วยกันได้ใช่
ได้ใช่ค่ะ
ในใจจะงอนไหม
นิดนึง
หน้าออกละ
สอบเสร็จเดี๋ยวไปด้วย
นิดนึง เริ่มเหงาแล้วตอนนี้
ก็ประทับใจอะไรกันอะ
อุ้ย
ที่ทำให้แบบรู้สึกว่าเออคนเนี้ย เรา
อืม
ไว้ใจได้คุยกันได้ทุกเรื่อง
เหมือนเป็น safe zone ละกันมันแบบมีอะไรก็คุยกันได้ก็คือรู้ว่าแบบเอออยู่ข้างๆตลอดแบบแม้ว่าจะทักไปหาตอนไหน ก็ตอบตลอดแล้วก็แบบเออรู้สึกว่า
อืม
เรารู้สึกสบายใจที่มีอะไรก็คุยได้อืม
อืมแล้วก็รู้สึกเหมือนกันอะว่าแบบ เราคงไม่มีถ้าสมมติว่าไม่นับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะก็คงไม่มีใครที่แบบรับฟังเราทุกเรื่องอะ
อ่าฮะ อืม
แล้วพอมันยิ่งทำงานด้วยกันทุกวันแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลามันก็เลยรู้สึกว่าเราก็สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องจริงๆแบบจริงใจอะค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่า
อ่าฮะ
น้องเป็นอีกหนึ่งคนที่ฟินจะทักไปคุยอะไรก็ไม่รู้ด้วยตลอด
อืมถ้าเลือกให้อะไรอีกฝ่ายได้โดยที่แบบไม่จำกัดอะไรเลยอะลองเลือกมาสักหนึ่งอย่างให้เขาหน่อย
อะไรก็ได้เลยใช่ไหม
ใช่ที่แบบเราซื้อทุกอย่างบนโลก
อ่า
อยากให้หมา
<laughs>
จริงเอาจริงๆปะ
อยากให้หมา
คริสต์มาสนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าอยากให้หมาแต่ว่า
จะไม่ได
แต่มัน้ไม่ได้ไงเพราะพี่
เลี้ยงหมาไม่ได้มันต้องมีบ้านก่อนซื้อหมาให้พี่ซื้อบ้านให้พี่ดิ
คง หนึ่งคงไม่มี โอเคโอเคเดี๋ยวซื้อบ้านกับซื้อหมาให้นะ
โอเคได้ได้จะได้เลี้ยงหมาได้ไง
ใช่คือหนูอะคิดว่าแบบอ่ะคงอาจจะไม่มีเวลาเพราะทำงานเยอะ
อืม
แล้วก็ อาจจะที่อยู่ตอนนี้อาจจะไม่ได้
อืม
ก็ต้องรอมีบ้านก่อนนะ
ก็ซื้อบ้านให้พี่ไง
โอเคเดี๋ยวซื้อบ้านให้ก่อน
แพ็กเกจ
แพ็กเกจซื้
โอเคบ้านแล้วก็ค่อยมีหมา
อบ้านแถมหมา
มอลทีส
ใช่เก่งมาก
ช่วยกันเลี้ยงด้วยนะ
<laughs> เดี๋ยวเอาบอลบอลไปด้วย
โอเคกัดกันเลย พี่หนอเป็นซื้ออะไรดีนะ ซื้อตั๋วเครื่องบินละกัน
ไปไหน
<laughs> ไปไหนไปไหน
ไปไหนก็ได้ไปมาล
ไปด้วยกัน
โอ้
ดีฟไป
ไปแบบ unlimited เหรอ
ใช่แบบ limited แบบอยากไปไหนก็ได้อะไรเงี้ย
ดี ดี
อยากไปด้วยกัน
ใช่ ใช่
อืม
<laughs> ไปนี้ด้วย shark diving
อีกแล้ว
ไม่เป็นการกิจกรรมที่นัด
ไปด้วยได้แต่ไม่เล่นด้วยนะ
กิจกรรมที่นัดกัน
เขาอยาก
พี่ฟินชอบมาก
เขาไม่ชอบไม่อยากเล่นแล้วนั้นน้องชอบ
อ๋อน้องชอบอยากให้พี่ไปด้วย
ใช
ใช่
ค่ะ
ไปดูก็ได้
่
ไปด้วยก็ได้แต่ไม่เล่นด้วย
ลงในนั้นด้วยกันไหม
ไม่ ไปให้ฉลามกิน
อยู่ในนั้นฉลามไม่กิน
กินนะถ้ามันกัดกงอ่ะ
บายบาย
เออปีที่ผ่านมาเนี่ยประทับใจกับอะไร บ้าง
หมายถึงของตัว
สิ่งที่ผ่านมา
ใช่ใช่
เองใช่ไหมคะ
จะปิดสิ้นปีละ
อ๋อ
อืม
ลอง recap ชีวิตที่ ประทับใจในชีวิต
โห ปีนี้ เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอาไว้ก่อนเนาะเออโอเค
เอาไปก่อน
ก็คงเออ you เป็นคนเก่งนะแบบเออ you ก็ผ่านมาได้ละกันแบบอาจจะเจออะไรมาเยอะเช่นป่วยเช่น ข้อเท้าหักอะไรอย่างเงี้ยแต่ you ก็ผ่านมาได้แล้วก็ ของเบคก็จะมีแบบการเรียนตอนกลางคืนด้วยซึ่งมันจะหนักมากๆเพราะเบคเรียนกฎหมายแล้วมันก็จะต้องอ่านเยอะส่ง essay อะไรบางทีก็เรียนไม่ทันบางทีก็เรียนทันก็ตามๆแล้วก็รู้สึกว่าเออ you เก่งมากนะที่ you ผ่านมาได้ แค่นี้เลยอยากบอกตัวเองว่าเออ you เก่งแล้ว ปีหน้าก็สู้ๆอาจจะเจออะไรที่หนักกว่านั้นอีก
รู้สึกฟินรู้สึกเป็นปีที่เติบโตค่ะ
<laughs> อืม
ปีนี้แล้วก็รู้สึกว่า ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะขึ้น แบบที่ เราไม่รู้แล้วว่าปีหน้าหรือว่า
อืม
ปีอื่นๆเราจะได้เรียนรู้อะไรแบบนี้หรือเปล่าว่าทั้งถ่ายงานแล้วก็ ออกกองไม่ใช่แค่ออกกองซีรีส์แก๊ปอย่างเดียวก็มีออกกองกองอื่นด้วยแล้วก็
อืม
ประสบการณ์เยอะขึ้นแล้วก็เก่งขึ้น
อืม
ก็ อยากให้ป่วยน้อยๆกว่านี้หน่อย
เนอะ <chuckles>
<laughs> เพราะว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะป่วยกันเย่อะมากๆค่ะด้วยการทำงานด้วยอะไรด้วยก็
ใช
เก่งมากเหมือนกันค่ะใช่ก็
เก่งแล้ว
ตบมือตัวเอง
<chuckles>
ปีหน้าคาดหวังอะไร เอาไว้
คาดหวังเหรอ
หรือมีแผนจะทำอะไร
หนูคาดหวังให้เราโตขึ้นอีก
อืม
แบบเติบโตไปในทางที่ดีกว่านี้ได้อีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
คาดหวังให้ได้รับโอกาส
อ่า
อื่นๆเยอะขึ้นใช่ค่ะ อืม
ปีหน้าจะมีอะไรให้เราดู กันอีกไหม
ไม่รู้
พูดไม่ได้
<laughs> พูดได้ไหมพี่จี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เราติดตามเนาะ
ไม่รู้เลยค่ะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวฝากถึงแฟนคลับ ที่แบบเพิ่มขึ้นเนาะ
อืม
อืม ก็จริงๆอยากขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆที่แบบเอ็นดูพวกเราเอ็นดู
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆนักแสดงด้วยกันทุกๆคนแล้วก็แบบที่คอยติดตามซีรีส์ของพวกเราจนแบบทุกๆ EP คือ
ใช่
ณตอนนี้ก็คือเดินออกไปไหนก็คือรอดู EP หน้านะคะอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบโอเคค่ะเพราะปกติไม่ค่อยมีใครทักเราข้างนอกอะไรเงี้ย
อ่าใช่
หนูก็เลยแบบรู้สึกแบบ อ๋อโอเคมันเริ่ม success ในสิ่งที่เราทำใช่ค่ะก็อยากขอบคุณทุกๆคนมากๆที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกๆเลยอะค่ะแล้วก็ตอนนี้ครอบครัวเราก็เริ่มใหญ่ขึ้นและให่ญ่ขึ้นไปเรื่อยๆก็อยากให้อยู่ด้วยกันในทุกๆช่วงเวลาเหมือนกันค่ะ
ใช่ ใช อืม คือเหมือนอาจจะอยู่ด้วยตั้งแต่แรกหรือว่ามาตอนนี้มันก็ไม่สำคัญหรอกเนาะมันก็คือเรามาอยู่ด้วยกันตอนนี้แล้วก็เราเดี๋ยวเราจะเติบโตด้วยกันไปเรื่อยๆขอบคุณนะคะ
อืม
สุดท้ายก็สวัสดีปีใหม่ไปได้เลย
ได้ค่ะก็ Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนก็ปีใหม่ก็ขอให้ มีความสุขเยอะๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆ ก็อยากให้คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ ใครจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ Happy Happy ครับ
Happy New Year นะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆขอให้เจอแต่เรื่องดีๆไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จก็ยิ้มเยอะๆไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ
โอเค insert เล่นอะไรกันด้วย
<coughs>
เอ็นดูนะ เด็กน้อยค่ะ พออะไรเรื่องนวด
มันเป็นเหงาอ่ะ
Welcome to Star Society.